อีพ่อเต่าเจ้านี่
ยี่ปะเต่าคอยมาเอามาปล่อยพลังงาน ไปนอนเว้นลูกมา
เต่าเอง
ไปกินข้าวนอนเว้นกันดีกว่าเฮาเก็บพลังงานไว้มาคืนนี้อีก
เต่าก็ ไปไป ไปลูกไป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 
กลางคืนแล้วก็เหมือนหนูเลยนะคะน
นะ ไม่สนใจเลยนะ
มเปรี้ยววิ่งเหมือนหนูเลยกลางคืน
พูดอย่างเดียวเลย
แบบว่าเอาไม่อยู่เลยเนาะกลางคืนเนาะ
แม่เอาสายรัดมาอีกอันหนึ่ง
นึกว่าเปรี้ยวเป็นหนู วิ่งกุตุ้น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 ไป <laughs>
นะเอาคล้อง คล้องใส่ขาว เดี๋ยว
ดูดีมากเลย ดูมันมากเลย
โยนลงมา
นมเปรี้ยวดูมันมากเลยกลางคืน
โยนมาโยนมา
เห็นแต่ตัววิ่งไปวิ่งไปเหมือนหนูนี่แหละ นมเปรี้ยวก็จะไปแบบหนูเลย นะจมูกก็ดมเอาข้างหน้า
หามาลูกมา พ่อกลับมาหาพ่อ
เอากลับบ้านนะคะ กลับบ้านจ้า เดี๋ยวค่อยมาใหม่ลูกเย็นๆ ถ้าไม่ค่ำมากค่ำก็พามานะคะค่ำก็พามา เขาจะดีใจมากเลยมีความสุขที่สุดนะคะ ก็ดีใจนะคะที่น้องๆได้มีความสุข
ไปลูกไปขึ้นไป เอามาเปรี้ยวเปรี้ยวมาลูกมา
กับธรรมชาติเนาะ นี่พ่อต่อก็จะพากลับแล้ว กลับกันแล้วกลับกันแล้วนะคะมากินน้ำมากินน้ำอีเมเทน้ำไปทาลูกมา โอ้ยเทน้ำไปทาลูกๆก่อน พ่อต่อจับตัวได้แล้วผู้ต้องหาทั้งสอง มากินน้ำเย็นๆลูกมาเร็วๆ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 มากินน้ำเย็นๆลูกหลานอีเมตั้งตองเอ้ย บักเป๊บบักเป๊บ บักเป๊บมาเด้อบักเป๊บเอ้ย โอ้ไปต่อนะคะนี่ก็จะเป็นเนินๆเนาะจะไม่ชันข้างหน้าจะไม่ชันเท่าไหร่แต่ว่า เขาจะชอบแถวชันๆมากกว่าเนาะเมื่อคืนนี้เปียกกันคนละครึ่งตัวเลยนะคะเล่นอยู่ข้างคูฝั่งโน้นพากันเปียกหมดเลยกว่าจะเอากลับบ้านได้ ต้องเช็ดตัวก่อนเสื้อผ้าพ่อรถพ่อบดมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ
อ่ะ
เป๊บมามา
กินน้ำก่อนลูกมากินน้ำก่อน
มาเป๊บเอ้ยมากินน้ำ มาบักลามามาอีป้อนี่กินน้ำลูกกินน้ำเอ้ยตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่ง
กินน้ำก่อน กินน้ำกินน้ำ
ตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งตึ้งหนึ่งกินน้ำอีลากินน้ำเร็วๆกินน้ำน้ำเปรี้ยวหน่อยลูก
เดี๋ยวกินทีละคนทีละตัว
กินทีละตัว ป้าดขี้ดินเต็มลูกคอยเยอะ
เขาหิวให้เขากินก่อน
เป๊บเป๊บเอ้ยบักตะลำเอ้ยเก่งแต่ว่าบักตะลำนี่ไม่ตู้ ตะลำเอ้ย ตะลำลูกลาผู้ไรนี่ฮะห่วยไปต่อ
อ่ะ ขาวขาวมาลูกขาวกิน
<laughs> ขากินน้ำกินน้ำลูกกินน้ำดูดิ
ขาวกินน้ำลูก
นี่กินน้ำลูกกินน้ำเร็ว ดีกินน้ำนี่ กินน้ำลูกอ่ะกินน้ำนี่ บ่กินบ่เมื่อยบ่ได้ขุดน้ำเขา
อย่ามันบริคุด ไม่ได้เมื่อย
<laughs>
เป็นเปรี้ยวมันเมื่อย
บักตะลำเอ้ยตะลำเปื่อยอยู่ดินี่ลูก โอ้ยลิ้นหอยเลยลูกหลาขอลิ้นกัน
หน่อยเลย
หมาลิ้นกันเอ้ยลิ้นกัน
ลิ้นกัดเขาบอกว่างูกัดไม่ตายนะ
ลิ้นกัน ครึ่งตัวนะคะหนูเปรี้ยวจะลิ้นกันอุ้ยเกือบเต็มนะคะ 3/4นะคะลิ้นเขาดำ3/4นี่
จริงหรือเปล่าว่างูกัดไม่ตาย
เหลือชมพูประมาณ 1 ส่วนเนาะ
ดูดิน้ำเกี่ยวมือค่อยนี่ดูนี่
ข้างในก็
เมื่อกี้นี่น้ำ
ดำหมดเลยนะคะข้างในก็ดำหมดเลยแล้วก็ข้างนอกก็ผสมกับสีเนื้อ
ไปลูกไปไปเถอะ
กอดให้ลูกกอดให้กอดให้อีพ่ออีแม่กอดนะเร็วอีพ่อเต่าเอ้ยอีแม่อีแม่กอดให้ลูกหลานพ่อหูเดี๋ยวว่าหูจักซื้อเจ้าของแล้วนี่ข้าตะลิน
7:30 อาจจะเล่นไปไป
คาตลิดมูจักซื้อเจ้าของแล้ว ขอบคุณค่ะ เอาก็กลับกลับกลับ ขอบคุณนะคะ เด็กๆจะกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube แม่นมเปรี้ยวน่ารักนะคะ หรือนี่นะคะนมเปรี้ยวตัวจริงนะคะ ตัวจริงอยู่ตรงนี้ ข้างหลังก็เป็นเพื่อนของนมเปรี้ยวนะคะ น้องขาวหรือหนูดีจ้า น้องหมาของแม่หนูนาแล้วก็แม่ๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ช่วยกันเลี้ยงเด้อค่ะพี่น้องนะคะหนูนาจะเป็นกำลังให้เนาะกับพอตอเป็นกำลังในการเลี้ยงน้องๆ ให้ได้กิน ให้ได้นอนนะคะ ให้ได้เล่น ส่วนพี่ๆแม่ๆก็โอ้ยนะคะ เป็นแม่น้ำกันเป็นพ่อน้ำกันเด้อลูกเด้อเอ้ย <laughs> น้ำกันเด้อค่ะเด้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณหลายๆแม่ FC ทุกท่านนะคะ นี่น้องฟ้านะคะ นี่น้องขาว น้องฟ้าก็จะมารับตัวรอบนึงแล้วขวัญใจน้องฟ้านะคะ
ขวัญใจน้องฟ้า ตาสวยอะสาว เน้นที่ตาหน่อย
ยังไม่รู้จักเชือก
ถ่ายที่ตาหน่อยถ่ายที่ตาหน่อย
เขาก็เรื่องเชือกเขาก็ยังไม่ชำนาญเท่าไหร่นะคะ เมื่อวานนี้เกี่ยวเชือกไปโดนขาแม่นะคะ ขาแม่ก็มีแผลอยู่แม่ก็เจ็บเจ็บนะคะ เดี๋ยวก็ม้วนม้วนเดี๋ยวก็ม้วนเดี๋ยวก็ม้วน
ขาตาสวย
แต่เขาเป็นตัวชงนะคะ ตัวชงตะเลิด
ตัวชงเตลิด ตาเตลิด
<laughs> ตัวชงตะเลิดลูกข่อย <laughs> ตัวชงตะเลิดจะพาเด็กๆกลับนะคะ
เมื่อคืนนี้ชงเตลิดเลย ตัวตาม เปรี้ยวเนี่ยตัวตาม
<coughs>
ตัวชงกับตัวตาม
ตัวชงตะเลิด
เปรี้ยวตัวตาม
<laughs> ขวัญใจน้องฟ้านะคะขวัญใจน้องฟ้ามาแล้วจ้า
เหมือนกับเขาชวนกันว่าเปรี้ยวไปเถอะไปเที่ยวกัน
พี่กลัวลุงกับแก่ <laughs> แม่กันบอก <laughs> คุณปุยฝ้ายขอบคุณค่ะแม่กันบอกว่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ค่ะเช่นเดียวกันนะคะ
แก้ครูรู้ต้องแก้ครูขาว บอกว่าเขาอย่าเห่ามากนะเดี๋ยวจะเอาไปทำเป็นกาแฟดำนะ
ลุงตุ๊กแกครูว่า เอาขาหลัง <laughs> โอ้ยกดไลค์ให้แม่หนูนา